แต้วแหววของเราก็กินหญ้าค่ะ เจ้าแจ๋วเจ้าแจ๋วแหวว สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องเกษตรHomdin Channel จ้ะ มาเลี้ยงน้องงัวน้องควายคือเก่าค่ะอยู่สวนห้วยเนาะค่ะเนาะพามาเบิ่งเขาค่ะ เขาของเฮาสิหว่านไว้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ออกก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะเนาะห่างแน่เนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ หว่านแล้วก็ฝนก็ มา ตกใส่ค่ะ ตกติดต่อกันหลายมื้อเนาะค่ะเนาะผลปรากฏว่านี่ค่ะ เขาเฮาออกมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ห่างๆแน่ก็ได้หว่านเม็ดซ่อมแซมไปแน่แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดีกว่าบอกเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็พอได้อยู่เนาะค่ะส่ำนี้ก็ เฮาก็หว่านเม็ดซ่อมไปแล้วล่ะเนาะค่ะ รอแต่เพิ่นงอกใหม่เนาะค่ะเนาะหว่านซ้ำลงไปเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะ แต่บ่ฮู้เพิ่นสิออกบ่ค่ะ หรือว่านกหรือว่าหนูสิกินเบิดที่จากบ่ก็บ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮ็ดหาไปเรื่อยๆแหละจ้ะแต่เนาะก็สุดท้ายก็คันเพิ่น ห่างอีหลีก็ เฮาก็สิได้เอาต้นมาซ่อมเนาะค่ะเนาะมาสามใหม่เนาะค่ะนี่ค่ะ เขาของเฮาปีนี้หน้าห้วยจ้าพูนลงไปพูนข้างล่างพูนจ้ะเนาะ ค่ะเขาน้องกิ๊บเต็มฝั่งนี้ก็ออกดีอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้เขาปลาอยู่ฝั่งผีเนาะค่ะเนาะ ก็ ออกห่างค่ะนี่ค่ะก็เหมือนในนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เห็นหน้ายากแห้งปีนี้เนาะค่ะเนาะค่ะยากคักยากคักยากแน่เนาะค่ะ เพื่อสิได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ฝนกะ ตกมาเล็กน้อยๆค่ะมื้อนี้ค่ะรินในเล็กน้อยๆเล็กน้อยๆค่ะเพราะว่า ตกหลายก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะตกส่ำนี้ก็พอเนาะค่ะเนาะหน้าปลาเฮาไปซ่อมมาแล้วเนาะค่ะเนาะ กะ ผลปรากฏว่าเขาก็ ออกดีเนาะค่ะเนาะ กะกำลังออกมาได้ขอมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มีขาวๆอยู่ กะฝนตกลงมาน้อยเดียวก็บ่ได้ว่าตกหลายดอกเนาะจ้ะ หอยเชอรี่เอาไปกินเรียบร้อยวุ้ยเลยค่ะเนาะ เรียบวุดเนาะค่ะ หอยเชอรี่กิน ไม่ใช่ว่าแนวใดเนาะค่ะเนาะ มื้อเช้าก็ไปสาน้ำออกจากนามาเนาะค่ะ โอ้ค่ะลำบากคักปีนี้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ หน้าป่าเฮาเนาะค่ะเนาะมีอยู่งานหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่น มีน้ำเนาะค่ะเนาะซ่อมแล้วก็ดีใจว่าเขาเพิ่นออกเนาะค่ะเนาะ ว่าน้ำเพิ่นลดแล้วเขาเพิ่นออก ที่ใดๆฝนตกลงมาค่ะ ก็บ่ได้ว่าตกแห้งหรอกเนาะจ้ะเนาะก็มีน้ำเก่าเพิ่นอยู่แล้วเล็กๆน้อยๆขังซะ หอยเชอรี่เอาไปกินเบิดเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นอย่างเป็นแบบนี้แหละเนาะค่ะเนาะก็ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ก็น้องงัวน้องควายเฮามื้อนี้ก็ค่ำคือเก่าเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ่าเนาะค่ะเนาะ ถ่ารอลุงบัตร หว่านหญ้าแล้วเมื่อวานค่ะ หว่านแล้วก็ต้องซ่อมฮั้วคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดฮั้วใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหญ้าเพิ่นออกมาแล้ว เดี๋ยวน้องงัวเพิ่นก็สิบุกป่าหญ้าเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ซ่อมฮั้วเนาะค่ะเนาะ ฮั้วก็เริ่มผุพังตามกาลเวลาของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต้องซ่อมใหม่เนาะจ้ะ นี่ค่ะ ก็มื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็ปิดเหมือนเดิมแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ท้องฟ้า รินเล็กๆน้อยๆค่ะ ฝนก็ลงเม็ดนิดนึงค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ บ่แฮงปานใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งน้องงัวของเฮา เขาก็หาเล็มหญ้า หากินน้องควายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ รอกลับคอก กับมื้อนี้ก็ท่าทางก็สิค่ำคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็ยังบ่ทันแล้วเนาะค่ะ ลุงใบกำลังแวะรื้อฮั้วอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็ได้เวลามาเข้าคอกแล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันพาเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะ ก็ยังบ่ทันแล้วเวียกเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็สิเป็นแบบนี้ละค่ะ ก่อนหญ้าเฮาสิขึ้น เฮาต้องเฮ็ดฮั้วให้ดีๆเนาะค่ะเนาะ เพราะซั้นก็น้องงัวเข้าไปก็หญ้าเฮาก็สิบ่ได้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็เสียหายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ แต้วแหววของเฮาก็กินหญ้าทั้งพุ้น เจ้าแจ้ว เจ้าแต้วแหวว เจ้าน้อยของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่จ้ะ น้ำห้วยก็คงที่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้ำเพิ่นก็หลายคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้ำเพิ่นช่วงนี้ก็บ่มีความต้องการนะ เขาบ่ค่อยต้องการ เขาก็เป่งออกจากนาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสิได้หว่านข้าวหว่านน้ำได้เนาะค่ะ ก็ช่วงนี้เขามีคนอยากเป่งออกเนาะค่ะเนาะ บางคนก็เป่งได้ บางคนก็เป่งบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ยากค่ะ คันมีน้ำก็หว่านข้าวลำบากเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องซอยเหลือเจ้าของล่ะค่ะ ว่าเฮาสิเอาแนวใดเฮ็ดแนวใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ คุณ นี่ เขาสิหว่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สีบางๆในจักหน่อยหนึ่งกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ เฮาก็ได้หว่านเม็ดลงไปซ่อมใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่เกิดเลยเนาะค่ะเนาะ บางเจ้าเพิ่นก็บ่เกิดเลยก็มีเนาะค่ะเนาะ นี่ของเฮาได้ส่ำนี้เฮาก็ถือว่าเฮาก็ดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ของเฮาลงไปทางโพ้น อันนี้ของน้องกินเต็มเพิ่นเนาะค่ะเนาะ น้องกินเต็มเขาเพิ่นก็สิดีในจักหน่อยเพราะว่าหนาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เขาน้องกินเต็มเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตอนแรกเนาะค่ะเนาะหว่านลงเลย มือหนึ่งค่ะ วาดเนาะค่ะฝนใหญ่เนาะค่ะเนาะสองมือสองคืนติดต่อกันน้ำท่วม อันหนาเนาะค่ะเนาะ แนมไปใส่ก็มีแต่น้ำขาวจานผ่านเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเด้อในใจคิดว่าเนาะค่ะเนาะ แต่แม่นเนาะโศกวาสนา ค่ะ บังเอิญเพิ่นหยุดเนาะค่ะเนาะฝน ท่วมอยู่ประมาณสองมือท่วมแบบว่า บ่เห็นดินเนาะค่ะเนาะมีแต่น้ำ อยู่สองมือเต็มๆนะคะเนาะ สองสามมือประมาณนั้นล่ะจ้ะ เพิ่นก็ละค่อยลบทีนี้ฝนเพิ่นก็หยุดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ละเคยลมลดลดลดลงเนาะค่ะเนาะกะ เขาเฮาก็ได้งอกพอดีซ้ำ เฮามาเขา นะคะเนาะวานนี่ละจ้ะ กับเป็นโชคดีของเฮาอยู่เนาะค่ะเนาะหน้าตัวนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้ท่วมจะว่าเฮาเสียหายหลายเนาะจ้ะนี่ค่ะ เอายังไง มาจับไม้ซอยลุงบัดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดหัว เอาตัวใดไปตัวนี้ ตัวนี้ มึงแต่ละหัวเก่ากับพังเบิดเนาะค่ะเนาะ ซอยลุงบัดจับหัวเฮ็ดหัว นี่ค่ะ หัวพังเบิดเนาะค่ะหัวก็หลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องซ่อมใหม่เนาะจ้ะนะคะ ก่อนที่หญ้าเฮาสิ ปงสิออกสิงอกเนาะค่ะเนาะหญ้าที่ว่าในเมื่อวานเด้อจ้ะ นี่ค่ะ สิซ่อมแซมหัว อ่ะเอายัง ตอนเช้าก็ไปหาสมเขาค่ะ ตอน สายๆก็ไปหาหญ้าให้น้องงัวค่ะ ตอนแรงๆค่ำๆก็มา นี่ค่ะซ่อมแซมหัวเนาะจ้ะเนาะค่ะ เหลืองกัน สงสัย สงสัยติหยังแต่แหววเฮ็ดหัว
นั่นนั่นนั่นไม่ต้องเข้าไปจ้า
สงสัยสงสัย
ยังอีกผู้
ผู้ถอยเลย ถอยเลยผู้เลยพาน้องถอยเร็ว
ไป
ผู้เร็วเออไป ถอยเร็ว พาน้องถอยพาน้องถอย ค่ะ ก็ได้เวลาเพิ่นก็อยากกลับคอกนะคะแต่ว่าเฮายังพันแล้ว ถาไปก่อนนะจ๊ะเนาะค่ะ อ่ะย้ำทั้งพี่ ได้ปะ ไหนอีก อ่ะ อ่ะ เมื่อยเอแหละ เมื่อยเอแหละเลยมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะเวียกหลายโพดมื้อนี้เนาะจ้ะ ว่าสิแล้ว อุ้ยเจอชมพู่ ยังชมพู่เอ้ย ใบใหม่กันละเกะละกาแน่ค่ะนี่เฮ็ดกำลังสมหัวแล้วจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ผู้หิวน้ำบ่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพาออกไป หิวน้ำน้องว่าหน่อยหิวน้ำแล้วจ้ะเนาะค่ะ นี่ตัวป่วนตัวป่วน นี่ตัวป่วนของเฮาตัวป่วนประจำคอกค่ะนี่ค่ะ ป่วนเด็บป่วนดีนี่ สอบอะไรน้องงัวเนาะค่ะเนาะนี่ตัวป่วนของเฮา ค่ะเจ้าเต้วเววเป็นสาวแล้วจ้ะ หุ่น หาหลือคองเลยบัดนี้หาหลือคองเลยเนี่ย ถึกเสียไงนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตัวป่วนประจำของแล้วจ้ะนะ นี่ละจ้ะหาเล่มหญ้า หญ้าสั้นๆนะคะพากันเล็มแต่ว่าเพิ่นกินหญ้าไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเฮาตัดหญ้ามาให้เพิ่นกินไปแล้วเนาะค่ะ ก็เพิ่นก็สิอยู่ท้องไปแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็หาเล็มเนาะค่ะเนาะ ค่ะถ้า เวลากลับเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่สมมุติว่าบ่ได้กินหญ้านี่ค่ะวุ่นวายแห้งเนาะค่ะเนาะน้องงัวของเฮาทั้งหลาย นี่เพิ่นได้กินหญ้าไปแล้วค่ะ ค่ะนี่เล็มค่ะ พักผ่อนแน่เล็มแน่นี่ค่ะก็เพิ่นก็ ผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะช่วงนี้หญ้าก็หายากเนาะค่ะเนาะหญ้าเฮาก็ได้ซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ใหญ่นำบ่ทันเนาะค่ะเนาะหญ้าค่ะ นี่ค่ะ ก็สิเป็นแบบนี้อยู่อีกประมาณจักเดือนสองเดือนเนาะค่ะเนาะก็หญ้าเฮาก็สิได้ใช้งานได้เนาะค่ะเนาะค่ะ ช่วงนี้หญ้าเฮาก็บ่ปงบ่ทันเนาะค่ะเนาะตัดไปแล้วว่าสวนหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็ อีกก็ปลูกไม้ส่วนมากหญ้าเฮาปีนี้เฮาสิปลูกไม้เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ทันกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะมีหญ้าเก่าอยู่สวนเดียวเนาะค่ะ ส่วนมากก็สิ เป็นปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะซอยลุงบัดหามใหม่ เฮ็ดหัว ค่ะ
ไปหอดกันปะ
หอดปะ มาวัดดู ได้ปะ ฮอด จ้ะเดี๋ยวเอาของเก่าออกสิได้ เฮ็ดใหม่เนาะค่ะนี่ค่ะ ใหม่เก่าๆเพิ่นค่อยเก็บออกไป เอาเนาะค่ะเนาะ เอาไป ถิ่มไว้เนาะค่ะเนาะไปกองไว้รวมกันเนาะค่ะ สองเกลือเห็นอย่างน้อนี่เนาะ ทำอะไรกันเนี่ย อันนี้ก็ตัวป่วนนะคะ เจ้าต้นกา ป่วนหัวป่วนสวนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ดุดดีเป็นตะนายเต็นเขาสวนเพิ่นเป็นดีเป็นตะนาย อันนั้นเจ้ากระแตน้อยหรือว่าเจ้านวล เป็นว่าน้อยเชื่องมาดื้อเนาะค่ะเนาะพากันเห็นหยังกันนี่ โอ้ยกินหากไผ่ กัดหากไผ่แล้วมันแสบอยู่ตี มึง กัดหากไผ่ เจ้านวลหน่อยของเราเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เจ้านวลนี่เป็นงัว เพศเมียนะคะนะ อันนี้เป็นงัวตัวผู้เนาะค่ะเนาะ เจ้าต้นกาเนาะค่ะนี่ค่ะดื้อดื้อดื้อผสมโตเนาะจ้ะนี่ค่ะ เจ้านวลนี่เพิ่นเนี่ยโอ้ยนึกว่าหน่อยที่ เชื่องแห้ง <laughs> เบิ่ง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  ค่ะนี่จ้ะ อาจ้ะก็เฮาขอจบคลิปไว้เพียงตอนนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิซอยลุงบาเทศมัดหัวมัดหยังเฮ็ดหัว เดี๋ยวค่ำแล้วสิเดี๋ยวพาเพิ่นกลับขอกันเนาะค่ะเนาะ กะเดี๋ยวเพิ่นอยากกลับแล้วล่ะเนาะจ้ะเนาะค่ะ เอาค่ะก่อนจบคลิปจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าให้ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel จ้าเพื่อเป็นกำลังใจเฮาให้คลิปใหม่ๆต่อไปนะจ้าเนาะค่ะเอาพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า